สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยพอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก และประวัติศาสตร์ไทยค่ะ ถ้าพูดถึงคำว่าสุโขทัยภาพอะไรจะลอยขึ้นมาเป็นอย่างแรกคะ ส่วนใหญ่ก็คงเป็นภาพของรุ่งอรุณแห่งประวัติศาสตร์ไทยใช่ไหมคะ ราชธานีแห่งแรกพ่อขุนรามคำแหง
ครับ หรือไม่ก็อุทยานประวัติศาสตร์ที่สวยงามมาก
ใช่เลยค่ะ แต่ถ้ามีคนบอกว่าเรื่องราวของดินแดนแห่งนี้มันเก่าแก่กว่านั้นมาก เก่าแก่ไปถึงขนาดที่ว่าก่อนหน้าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนกันมาเนี่ย จะมีชุมชนที่เฟื่องฟูอยู่ก่อนแล้วเป็นพันๆปีเลย เรื่องมันจะเป็นยังไงคะ
ๆ มันคือการตั้งคำถามที่พลิกมุมมองเราไปเลยนะครับ จากเดิมที่มองสุโขทัยเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมองใหม่ว่ามันเป็นแค่บทหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่มันยาวนานกว่านั้นมาก
ใช่ค่ะ และนี่คือภารกิจของเราในวันนี้เลย เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการค้นพบทางโบราณคดีครั้งสำคัญ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองประวัติศาสตร์ของสุโขทัยไปเลยก็ได้
ครับ
แหล่งข้อมูลของเรามาจากรายงานข่าว 2 ชิ้นนะคะ เป็นช่วงที่เกิดการค้นพบพอดีเลย คือเดือนกุมภาพันธ์ปี 2559 จากสำนักข่าวมติชน แล้วก็ผู้จัดการออนไลน์ค่ะ เป้าหมายก็คือ เราจะมาดูกันว่า โครงกระดูกมนุษย์โบราณสองร่าง พร้อมกับข้าวของที่ฝังไว้ด้วยกันเนี่ย เขากำลังกระซิบเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับผู้คนที่เคยอยู่ที่นั่น ก่อนที่ประวัติศาสตร์จะจารึกชื่อกรุงสุโขทัย
เป็นการสื่อสวนจากหลักฐานที่จับต้องได้จริง ๆ เลยนะครับ รอให้เรามาประติดประต่อเรื่องราวกัน
มาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นที่แหล่งโบราณคดีแห่งหนึ่งชื่อว่า เด่นวังผา
เด่นวังผา
ใช่ค่ะ อยู่แถวท้ายอ่างเก็บน้ำห้วยแม่กองค่ายที่อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยค่ะ แต่ที่น่าสนใจมากคือ การขุดค้นครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไม่ใช่แบบไปเจอหม้อไหตอนกำลังสร้างถนน
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย จากข้อมูลในข่าวเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่านี่เป็นโครงการที่ทีมนักโบราณคดีจากสำนักศิลปากรที่ 6 สุโขทัยเขาตั้งใจเลย
อ๋อ คือตั้งใจไปหาเลย
ตั้งใจไปค้นหาคำตอบของสมมุติฐานที่ว่า ก่อนการตั้งกรุงสุโขทัยบริเวณเนี้ยน่าจะต้องมีชุมชนมนุษย์อาศัยอยู่ก่อนแล้ว คือพวกเขามีคำถามในใจ แล้วก็ออกไปตามหาคำตอบใต้ผืนดินเลยครับ
แล้วคำตอบที่เจอก็ดังกว่าที่คาดไว้มากเลย เพราะสิ่งที่พบคือโครงกระดูกมนุษย์โบราณถึงสองร่าง ที่สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก
ครับ
และจากการประเมินเบื้องต้น พบว่ามีอายุราว 2,500 ปี
หู 2,500 ปี
ใช่ค่ะ คือมันเป็นช่วงยุคเหล็กตอนต้นของภูมิภาคนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ การค้นพบครั้งนี้เลยเหมือนการเจอจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หายไปเลย มันไม่ใช่แค่การยืนยันสมมุติฐานเดิม แต่มันให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากว่าชุมชนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่กลุ่มคนเล็กๆ ที่แบบยังชีพไปวันๆ
ค่ะ
แต่มีวัฒนธรรมมีความซับซ้อนบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกบอกเล่าผ่านข้าวของที่พบในหลุมศพนี่แหละครับ
เอาละค่ะ ตรงนี้แหละที่เรื่องราวมันน่าตื่นเต้นขึ้นมาจริง ๆ เรามาเปิดแคปซูลเวลาอายุ 2,500 ปีนี้ไปพร้อมๆ กันดีกว่าค่ะ
ครับผม
ในหลุมศพที่ลึกลงไปประมาณเมตรกว่าๆ นอกจากโครงกระดูกสองร่างที่สูงราวๆ 170 เซนติเมตรแล้วนะคะ ยังมีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องอุทิศอยู่เต็มไปหมดเลย
คำว่าเครื่องอุทิศนี่คือหัวใจเลยครับ เพราะมันคือสิ่งที่คนในยุคนั้นจงใจเลือกใส่ลงไปกับผู้ตาย
อ๋อ คือตั้งใจเลือกมา
ใช่ครับ มันสะท้อนโลกทัศน์ ความเชื่อวิถีชีวิตของพวกเขาโดยตรงเลย ของแต่ละชิ้นเนี่ยเหมือนเป็นตัวอักษรหนึ่งคำที่พอเราเอามารวมกันแล้ว เราก็จะอ่านเรื่องราวของพวกเขาออก
งั้นเรามาเริ่มอ่านเรื่องราวจากของใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเขาก่อนดีกว่าค่ะ ในหลุมมีภาชนะดินเผาหลายชิ้นเลย มีทั้งหม้อก้นกลมลายเชือกทาบ มีภาชนะลายขูดขีด ซึ่งก็ดูเป็นของใช้พื้นฐานนะคะ
ใช่ครับ แต่ในความพื้นฐานนั้นน่ะมันบอกอะไรได้เยอะมากเลย อย่างแรกคือเทคโนโลยี
ค่ะ
พวกเขารู้วิธีปั้นดินเผา เผาไฟในอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อให้ภาชนะมันแข็งแรงพอจะใช้หุงต้ม หรือเก็บอาหารได้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ลวดลายครับ
ลวดลายเหรอคะ
ครับ ลายเชือกทาบหรือลายขูดขีดเนี่ย มันไม่ได้ทำให้หม้อใช้งานได้ดีขึ้น แต่มันคือศิลปะ
อ๋อ
มันคือความงาม มันบอกเราว่าชีวิตของพวกเขาไม่ได้มีแค่การดิ้นรนเพื่ออยู่รอด แต่มีมิติของสุนทรียภาพอยู่ด้วย
แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เล็กๆ แต่สำคัญมาก เขาเรียกว่าแว่ดินเผา ซึ่งในข่าวบอกว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับปั่นด้ายทอผ้า
การเจอแว่ดินเผาหรือ Spindle Whorl ชิ้นเล็กๆ นี่มันทรงพลังมากนะครับ
ยังไงคะ
มันเปลี่ยนภาพคนโบราณที่เราอาจจะนึกว่านุ่งห่มหนังสัตว์ หรือใบไม้ไปเลย นี่คือคนที่มีเสื้อผ้าทอเป็นของตัวเองแล้ว อาจจะทำจากฝ้ายหรือป่าน ซึ่งหมายถึงการมีแฟชั่น มีการเลือกใช้วัสดุ มันคือการยกระดับคุณภาพชีวิตครั้งใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
และยังสะท้อนถึงสังคมเกษตรกรรมที่สามารถปลูกพืชเพื่อนำมาทำเป็นเส้นใยได้ด้วย
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลย จากแค่เศษดินเผากับหม้อ ตอนนี้เราเห็นภาพคนในชุมชน มีบ้าน มีภาชนะหุงต้มอาหาร แล้วก็มีเสื้อผ้าที่ทอขึ้นมาเองด้วย ชีวิตประจำวันของเขาซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่ล่าสัตว์หาของป่า แต่มีการผลิตของใช้ในครัวเรือนอย่างเป็นระบบเลย
ใช่ค่ะ
นั่นคือภาพของชีวิตประจำวัน แต่ในหลุมศพเดียวกันนี้ยังมีของอีกกลุ่มหนึ่งที่พาเราไปไกลกว่าเรื่องในบ้าน แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี สถานะ แล้วก็การเชื่อมโยงกับโลกภายนอกครับ
หมายถึงกลุ่มเครื่องมือโลหะกับเครื่องประดับใช่ไหมคะ ในรายงานบอกว่าเจอทั้งใบหอกแล้วก็เหล็กสกัด
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย การเจอเครื่องมือเหล็ก เป็นการปักหมุดเลยว่า ชุมชนบ้านวังหาดแห่งนี้ได้ก้าวเข้าสู่ยุคโลหะอย่างเต็มตัวแล้ว
ยุคโลหะ
ครับ และน่าจะอยู่ในช่วงยุคเหล็กตอนต้นด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะคะ การทำเหล็กนี่มันซับซ้อนมากใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่เอาหินมาทุบๆกัน มันต้องใช้ความร้อนสูงมาก ต้องรู้จักถลุงแร่
ใช่ครับ
ซึ่งหมายความว่าเขาต้องมีช่างฝีมือเฉพาะทาง หรือว่าต้องไปแลกแร่เหล็กมาจากที่อื่น มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโครงสร้างสังคมของเขาได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันบอกเราว่าสังคมนี้ต้องมีการแบ่งงานกันทำแล้ว ไม่ใช่ทุกคนทำทุกอย่างเหมือนกันหมด ต้องมีกลุ่มคนที่มีความรู้เฉพาะทางด้านโลหะวิทยา ซึ่งคนกลุ่มนี้อาจจะมีสถานะพิเศษในสังคมด้วย
อ๋อ
เพราะพวกเขาสร้างเครื่องมือที่แข็งแรง และอาวุธที่มีประสิทธิภาพได้ การมีเทคโนโลยีเหล็กจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องมือ แต่มันสะท้อนถึงโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนขึ้นด้วยครับ
จากหม้อดินสู่เสื้อผ้าทอ และตอนนี้เราเห็นภาพช่างตีเหล็กในหมู่บ้านแล้ว แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะยังมีของอีกกลุ่มที่ทำให้ภาพของชุมชนนี้มันว้าวกว่าเดิมอีก คือเครื่องประดับ
ครับ
มีทั้งลูกปัดหิน ต่างหูที่ทำจากหินกึ่งมีค่า และที่ทึ่งมากคือลูกปัดแก้วค่ะ
ถ้าเครื่องมือเหล็กบอกเราเรื่องเทคโนโลยีนะครับ เครื่องประดับจะบอกเราเรื่องสังคมและวัฒนธรรม
ค่ะ
ต่างหูจากหินกึ่งมีค่าเนี่ยสะท้อนถึงรสนิยม ความรักสวยรักงาม แล้วก็อาจจะบ่งบอกสถานะทางสังคมของผู้ตายได้ด้วย คนที่ถูกฝังพร้อมของแบบนี้อาจเป็นคนสำคัญของชุมชน
อืม
แต่ลูกปัดแก้วนี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สำคัญมากครับ เพราะการผลิตแก้วในยุค 2,500 ปีก่อน มันคือไฮเทคของสมัยนั้นเลยนะ เทียบได้กับชิปคอมพิวเตอร์สมัยนี้เลย
โห
ครับต้องใช้ความรู้เรื่องส่วนผสม แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิที่สูงและซับซ้อนกว่าการถลุงเหล็กมาก ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยยังไม่มีในดินแดนแถบนี้ในยุคนั้น
เอ้าเหรอคะ
ครับ การที่ของแบบนี้เดินทางมาถึงชุมชนที่บ้านด่านลานหอยได้ มันบอกเราอย่างชัดเจนเลยว่าที่นี่ไม่ใช่หมู่บ้านโดดเดี่ยวกลางป่า แต่เป็นจุดหนึ่งบนเครือข่ายการค้าโบราณ ที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้มาก
ค่ะ
อาจจะมีการติดต่อแลกเปลี่ยนกับชุมชนชายฝั่งทะเล หรืออาจจะไกลไปถึงอินเดียหรือจีนเลยก็ได้
ทึ่งมากเลยค่ะ คือตอนแรกนึกว่าเราจะเจอแค่เศษหม้อไห แต่พอฟังแล้วมันเหมือนเรากำลังประกอบฉากชีวิตของคนคนหนึ่งขึ้นมาใหม่เลย มีทั้งเสื้อผ้าที่เขาใส่ อาวุธที่เขาใช้ หรือแม้แต่ต่างหูที่เขาคิดว่าสวย แล้วก็มีเครื่องประดับนำเข้าสุดไฮเทคจากแดนไกลด้วย
ใช่ครับ และทั้งหมดนี้มาจากหลุมศพเพียงหลุมเดียว นี่แหละครับ คือพลังของโบราณคดีที่ประติดประต่อเรื่องราวจากเศษเสี้ยวของอดีต
พอได้ยินแบบนี้แล้วภาพมันใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จากแค่ชุมชนท้องถิ่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่กว้างขึ้น งั้นถ้าเราเอาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี้ยมาประกอบกัน ทั้งเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือเหล็ก เครื่องประดับจากแดนไกล ภาพรวมของชุมชนนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงคะ แล้วมันเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับสุโขทัยไปได้ยังไงคะ
ถ้าเราเชื่อมโยงจุดทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ตามที่คุณนงครานสุขสม และคุณธีรศักดิ์ธนูศิลป์สองนักโบราณคดีที่ควบคุมการขุดค้นได้ให้ข้อมูลไว้ นี่คือหลักฐานที่หนักแน่นในการยืนยันการมีอยู่ของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์
ค่ะ
บนพื้นที่ที่จะกลายเป็นสุโขทัยในอีกพันกว่าปีต่อมา มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีอีกต่อไป แต่เป็นข้อเท็จจริงที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับ
และไม่ใช่แค่ชุมชนธรรมดาธรรมดาด้วย แต่เป็นชุมชนยุคเหล็กที่มีเทคโนโลยี มีการจัดการทางสังคม และมีการติดต่อกับโลกภายนอก
ถูกต้องครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ในแหล่งข่าวทั้งสองฉบับยังระบุด้วยว่า ที่แหล่งโบราณคดีบ้านวังหาดแห่งนี้ ไม่ได้เจอแค่หลักฐานยุคเหล็ก
เอายังมีอกเหรอคะ
ครับ แต่ก่อนหน้านี้เคยมีการขุดพบเครื่องมือหินกระเทาะ และเครื่องมือหินขัดด้วย ซึ่งเป็นของจากยุคหินใหม่ที่เก่าแก่กว่านั้นอีก
หมายความว่ายังไงคะ มีคนสองยุคมาอยู่ทับที่กันเหรอคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น หรืออาจจะน่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือมันอาจแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมและการตั้งถิ่นฐานที่ยาวนานมากในพื้นที่แห่งนี้ครับ
อ๋อ
ลองจินตนาการภาพตามนะครับ อาจจะมีผู้คนเริ่มตั้งรกรากที่นี่ ตั้งแต่สมัยที่ยังใช้ขวานหินขัดในการถางป่าทำไร่เลื่อนลอย และลูกหลานของพวกเขาก็ค่อยๆพัฒนา เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ จนกระทั่งเข้าสู่ยุคเหล็ก และอาศัยสืบต่อกันมาในพื้นที่เดิม มันเหมือนเราได้เห็นภาพ slow motion การเติบโตของสังคมมนุษย์นับพันปี ในสถานที่แห่งเดียวกันเลย
เหมือนกับว่าสุโขทัยไม่ได้ผุดขึ้นมาในที่ที่ว่างเปล่า แต่เติบโตขึ้นบนรากฐานของวัฒนธรรมที่สั่งสมมาอย่างยาวนานนับพันๆปีเลยนะคะ
ใช่ครับ และอีกประเด็นสำคัญสุดท้ายที่การค้นพบนี้บอกเราอย่างชัดเจน คือเรื่องความเชื่อและพิธีกรรม
ค่ะ
การที่เราพบข้าวของเครื่องใช้มากมายขนาดนี้ถูกฝังไปพร้อมกับโครงกระดูก มันสะท้อนว่าผู้คนในยุคนั้นมีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่ชัดเจนมาก
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือของที่ใส่ลงไป ไม่ใช่ของวิเศษหรือเครื่องรางแปลกๆ แต่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน หม้อ ไห ใบหอก เครื่องประดับ
มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันอาจจะบอกเราว่าพวกเขามองว่าชีวิตในโลกหน้าไม่ได้แตกต่างจากชีวิตในโลกนี้มากนัก ผู้ตายยังต้องใช้ชีวิตต่อไป ยังต้องทำอาหาร ยังต้องป้องกันตัว ยังต้องแต่งตัวให้สวยงาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ มันเป็นโลกทัศน์ที่มองความตายว่าการเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่ เพื่อใช้ชีวิตต่อ ไม่ใช่การสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ นี่คือรากฐานทางความคิดและจิตวิญญาณของผู้คนในดินแดนนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนเลยครับ
พอจะสรุปได้ว่าการค้นพบที่บ้านวังหาดครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การเจอของโบราณ แต่เป็นการเปิดหน้าต่างบานใหม่ให้เราได้มองเห็นชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เคยเฟื่องฟู มีเทคโนโลยี มีศิลปะ มีเครือข่ายการค้า และมีความเชื่อที่ซับซ้อนเป็นของตัวเอง ในดินแดนที่เราคุ้นเคยกันในชื่อสุโขทัยมาโดยตลอด
ครับ
มันเติมเต็มเรื่องราวก่อนหน้าที่ประวัติศาสตร์จะเริ่มบันทึกได้อย่างน่าทึ่งมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ การค้นพบนี้ทำให้เราเห็นว่า ประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักและเรียนกันในตำรา ซึ่งมักจะเริ่มต้นที่ยุคประวัติศาสตร์ที่มีการจดบันทึกเนี่ย เป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น
ค่ะ
ยังมีเรื่องราวอีกมากมายมหาศาลของผู้คนที่เคยมีชีวิตอยู่ เคยสร้างสรรค์วัฒนธรรม เคยต่อสู้ดิ้นรน ซ่อนอยู่ใต้ดิน รอวันที่จะถูกค้นพบ การค้นพบเพียงครั้งเดียวแบบนี้ สามารถเติมเต็มช่องว่างในหน้าประวัติศาสตร์และเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออดีตได้อย่างมหาศาลเลยครับ
เป็นการปิดท้ายที่ทรงพลังมากค่ะ และมันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะคะ
ครับ
ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่มากมายขนาดนี้ ลองจินตนาการดูสิคะว่า ในพื้นที่อื่น ๆ ทั่วประเทศของเรา ที่อาจจะดูเหมือนเป็นแค่ทุ่งนาธรรมดา หรือป่าเขาที่ไม่มีใครสนใจ จะมีเรื่องราวของผู้คนในอดีตอีกมากแค่ไหนที่ยังคงหลับไหลอยู่ใต้ผืนดิน รอคอยการค้นพบในอนาคต สำหรับวันนี้เวลาของ GGMS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยก็หมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอนค่ะ
ครับผม
ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ